วันนี้นะครับผมก็จะมาพาท่านผู้ชมนะครับทำแบบว่า เคสพวงกุญแจรีโมทรถยนต์นะครับจาก ขี้เลื่อยนะครับ ที่เราจะเอามาทำกันง่ายๆนะครับ ตอนแรกท่านผู้ชมก็ไปหาขี้เลื่อยมาก่อนนะครับก็มาล่อนนะครับล่อนด้วยผ้าสีเขียวนี่นะครับล่อนออกมานะครับ ล่อนออกมาได้แบบว่าพอสมควรที่จะหุ้มนะครับ รีโมทนะครับ บางทีนะครับเราไปหาซื้อมันอาจจะ หาพอดีกับรีโมทเราไม่ได้นะครับเราก็ลองมาทำตามผมนะครับพอล่อนออก มาเสร็จแล้วนะครับ อันนี้คือผมทำเสร็จแล้วนะครับพอดีตอนที่ผม ปั้นผมไม่ได้ถ่ายไว้นะครับ วิธีทำนะครับก็นี่ครับหลังจากไปตากแดดมาแล้วก็มาตัดออกนะครับวิธีทำนะครับถ้าเรา เอากาวนะครับกาวขาวกาวลาเท็กซ์นะครับคลุกกับขี้เลื่อยนะครับนวดนวดให้เข้ากันแบบว่า มันพอปั้นได้เหมือนกับเรานวดดินเหนียวนะครับเราก็มาหุ้มหุ้มแล้วก็บีบบีบนะครับ เอาเส้นด้ายนะครับเส้นด้ายเย็บผ้าพันพันพันนะครับ เส้นด้ายเย็บผ้าเราก็พันนะครับไปรอบๆนะครับแล้วก็ ไปข้างบนข้างล่างบ้างเอาตามที่ถนัดนะครับ เวลาเราเอารีโมทเข้าไปห่อเราก็ต้องเอาถุงนะครับถุงห่อรีโมทไว้ก่อนนะครับแล้วก็ เอาขี้เลื่อยนะครับเอาขี้เลื่อยมาหุ้มนะครับนี่มันจะมีถุงที่ติดอยู่นะครับถุงมันจะกันแบบว่ากันรีโมทเราไว้นะครับ นี่นะครับลองสวมให้ท่านผู้ชมดูนะครับมันเข้าท่านะครับเดี๋ยวเราจะเพิ่มขี้เลื่อยเข้าไปอีกนะครับวิธีเพิ่มขี้เลื่อยก็เหมือนขั้นตอนแรกนะครับที่ผมจะทำให้ท่านผู้ชมดูนะครับ การเพิ่มขี้เลื่อยนะครับเพราะว่ามันอาจจะบางไปนะครับ เราก็สามารถเพิ่มขี้เลื่อยลงไป ก่อนเพิ่มเราก็พันได้แบบนี้นะครับตอนแรกที่ผมทำนะครับหลังจากเอาถุงห่อรีโมทแล้วผมก็จะพันด้ายแบบนี้ก่อนได้มันจะเป็นตัวยึดนะครับเป็นตัวยึด ประสานขี้เลื่อยไว้นะครับอันนี้ก็ทำเร็วๆนะครับมันอาจจะนานตรงนี้นี่ก็ประมาณนี้เราก็เอากาวทานะครับ เอากาว ทาทาทาลงไปแล้วก็เอาไปกิ้งนะครับกับขี้เลื่อยนะครับ หลังจากเราไปตากแดดนะครับ อันนี้คือมาเพิ่มนะครับ คือตอนแรกนะผมทำนวดแป้งนวดขี้เลื่อยขึ้นมานะครับให้มันหนาๆแล้วก็บีบบีบห่อขึ้นมานะครับแล้วก็เอาขี้เลื่อยขี้เอาด้ายพันๆนะครับ นี่เราว่ามันยังบางเราก็ พันด้ายลงไปด้ายนี้พันผมพันเป็นลายนี้นะครับอีกลายหนึ่งผมก็จะพัน ขวางกันไปนะครับ ข้างบนลงข้างล่างนะครับแล้วเราค่อยมาตัดออกนะครับ ท่านผู้ชมก็ดูประมาณคร่าวๆนี้นะครับ แล้วก็ลองไปออกแบบให้ดีกว่าผมอีกนะครับ อันนี้ผมก็เพิ่งทำตัวแรกนะครับ ไม่ได้ เคยทำมาจากไหนนะครับ ก็ออกแบบเพราะว่าไปหาซื้อยางบางทีมันหายากวะพอดีมันชอบร่วงนะครับถ้าทำแบบนี้มันแข็งแล้วมันก็ กันรีโมทของเราแบบว่าให้ save รีโมทของเราได้เยอะนะครับท่านผู้ชมนี่ครับ เราทำแบบนี้เราก็ไปตากแดดนะครับ อาจจะหลายชั้นถ้าบางท่านผู้ชมเก่งก็ทำครั้งเดียวจบเลยนะครับ
เดี๋ยวเราลองดึงออกมาดูนะครับ ดึงออกมาดูนี่ครับ เราจะเพิ่มขี้เลื่อยเข้าไปอีก อันนี้คือ หลังจากที่เราเพิ่มขี้เลื่อยไปตากแดดมาครั้งหนึ่งเราก็จะตัดนี่นะครับ ตัดด้ายออกนะครับ หลังจากที่มันแห้งนะครับ ถ้าแดดร้อนๆนะครับ ตากประมาณไม่เท่าไหร่มันก็ แห้งแล้วนะครับ กาวนี่นะครับ ดึงออกมานะครับ ต้องหาวิธีดึงออกมานะครับ อันนี้นะครับคือการตากแดดนะครับ เพราะว่ามันยังชื้นอยู่เรามาตากแดดอีกครั้งหนึ่งการตากแดดก็แล้วแต่ใครจะตากนะครับ ตากไม่เหมือนกันนะครับ อันนี้เริ่มแห้งเริ่มแข็งแล้วนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวเราก็นะครับไป ดู ความละเอียดว่าเราจะ ตัดไปแบบไหนอีกนะครับ ถ้าเราพอใจแล้วนะครับ เราก็จะพ่นสี เราก็เอากระดาษไปนะครับ ยัดเข้าไปข้างใน เอารีโมทใส่เข้าไปก็ได้นะครับ บางทีเราพ่นสีมันอาจจะโดนน้ำของแลกเกอร์อะไรเนี่ยครับ มันอาจจะชื้นมันอาจจะหดตัวนะครับเอารีโมทยัดเข้าไปแล้วก็เอากระดาษใส่ไว้ วันนี้เราเจาะรูแล้วครับ พอเจาะรูแล้วก็ไม้เสียบลูกชิ้นนี่นะครับ ยัดรูไว้นะครับ ก็ไปพ่นนะครับ สีก็คือสีแลกเกอร์นี่นะครับ เพราะเราอยากให้คนเห็นขี้เลื่อยของเรานะครับ นี่ก็วิธีการพ่นแบบง่ายๆนะครับพ่นไม่ยากนะครับ พ่นแบบมั่วๆนะครับ เอาให้สีหนาอย่างเดียวก็พอนะครับ ไม่ต้องพ่นแบบฝีมือนะครับ นี่ขึ้นเงาแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ ท่านผู้ชมก็ เอาแบบว่าของผมไปเป็นทฤษฎีสักหน่อยนะครับ ไปต่อยอดนะครับ ของผมไม่ได้เก่งขนาดนั้น
มาดูนะครับ ตอนนี้ก็เสร็จแล้วนะครับนี่ จะดึงกระดาษนี้ออกกระดาษนี้ เดี๋ยวจะดึงกระดาษออกนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ หลังจากนะครับที่เราใส่นะครับ ใส่รีโมทเข้าไปแล้วนะครับ ก็จะอยู่ประมาณนี้ครับ นี่ นะครับ ก็ฟังเสียง อันนี้รีโมทนี้น็อตมันแตกหลุดหมดแล้วนะครับ แต่เราก็ใช้ผ้ากาวติดไว้นะครับ ไฟขึ้นมาโอเคนะครับ